สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับมีผลงานหลักล้านมาให้ชมกันนะครับเต่าหลวงปู่หลิวนะครับสองห้าสามห้านะครับชื่อรุ่นสร้างโบสถ์นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือรุ่นรวยไม่หยุดนะครับผมรับเช่าเฉพาะเนื้อทองคำนะครับหลักล้านนะครับตัวตัดฝั่งนี้นะครับจะมีรอยบั้งอยู่ตรงช่วงตรงกลางเนี่ยครับเห็นไหมผิวเหรียญนะครับจะตึงๆเลยนะครับที่สำคัญนะครับก็ตรงจมูกนะครับอย่าให้มีรอยอย่าให้มีอะไรนะถ้าเพื่อนๆมีรุ่นนี้อยู่นะครับต้องระวังนิดนึงนะครับจะจับหรือจะอะไรอะครับด้านบนนะครับหูจะไม่มีรูเห็นไหมหูอันนี้เขาเรียกว่าหูตันนะครับอย่างเงี้ยเป็นพระที่ดูง่ายนะครับถ้าเพื่อนๆมีนะครับเพราะตอนนี้มันมีของเก๊นะครับของเก๊นี่เยอะมากนะครับพระเขามูลค่าสูงมากนะครับแบบนี้ด้านหลังนะครับจะมีตอกเลขตอกโค้ดนะครับทั้งหมดนะครับส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็เล่นกันตอนนี้นะครับสวยๆก็หลักแสนนะครับผมแบบนี้นะครับเนื้อเงินที่แบบสภาพไม่ผ่านการล้างนะครับผิวก็จะเป็นอย่างนี้ครับจะมีโค้ดอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับจมูกสำคัญนะครับผิวสำคัญนะครับเนื้อเงินจะไม่มีตอกเลขนะครับเนื้อนวะเนื้อทองแดงอะไรพวกนี้ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะก็จะมีตอกโค้ดอยู่ขวามือด้านบนนะครับด้านหลังก็จะไม่มีตอกเลขเหมือนกันนะครับแต่ผิวอะระวังสับสนกับทองแดงนะครับนวะกับทองแดงครับผิวเขาจะคล้ายๆกันนะครับแต่โค้ดเขาจะอยู่คนละฝั่งนะครับก็สามารถแยกแยะจากโค้ดได้นะครับเพื่อนๆมีรุ่นนี้ผมรับเช่าหลักล้านนะครับยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ